ไปดูภารกิจการรับเรือหลวงช้างกันบ้างนะครับ เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับได้มีการร่วมพิธีส่งเรือหลวงช้าง หมายเลข 792 ออกเดินทางกลับสู่น่านน้ำแผ่นดินไทย ณ ท่าเทียบเรืออูหูตงจังหัวนะครับเมืองเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน เตรียมเข้าประจำการในกองทัพเรือ โดยมีกำหนดการนะครับถึงที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ช่วงบ่ายของวันนี้ และทำพิธีส่งมอบให้อยู่ในการดูแลและการบังคับบัญชา หน่วยกองเรือยกพลขึ้นบกนะครับและยุทธบริการ กองเรือยุทธการ บรรยากาศการรับเรือหลวงช้างเป็นยังไงไปติดตามกับคุณเสกสมแจ้งจิตครับ
ครับคุณปานชัยคุณปรมาครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับด้านหลังก็จะเป็นเรือหลวงช้างนะครับที่เพิ่งจะเดินทางจากสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่วันที่
ค่ะ
17 เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มาถึงที่เขตน่านน้ำไทยเมื่อช่วงประมาณสัก เที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเมื่อช่วงเช้านะฮะ ผมได้มีโอกาสออกไปกับทางเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับเพื่อที่จะไปรับ เรือหลวงช้างที่เดินทางเข้ามาในเขตน่านน้ำ จังหวัดตราดนะครับถ้าดูจาก บรรยากาศณขณะนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่อยู่ใน ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับ นี่นะฮะนี่จะเป็นเรือหลวงช้างนะครับที่ จะเข้ามาประจำการในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็อยู่ระหว่าง นะครับเตรียมพิธีเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับซึ่งทางผู้บัญชาการทหารเรือจะเป็นประธานในพิธีรับมอบเรือหลวงช้างนะครับ เรือหลวงช้างนะครับเป็นเรือหลวงที่ เป็นเรืออเนกประสงค์นะครับยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ที่กองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัท China Shipbuilding Trading นะครับต่อให้ ซึ่งต่อที่บริเวณ อู่ต่อเรือหูตงจงหัวนะครับเมืองเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับแล้วก็ได้รับการปรับปรุงและพัฒนารูปแบบเนี่ยมาจากเรือ LPD Type 071 ที่ประจำการในกองทัพเรือจีนแล้วก็มีระยะเวลานะครับในการสร้างประมาณ 4 ปี ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับได้เดินทางไปรับมอบเรือที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อ 17 เมษายนที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เรือหลวงช้างเนี่ยได้ออกเดินทางเมื่อวันที่ 18 แล้วก็เดินทางถึงประเทศไทยในวันนี้นะครับ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ทันทีที่เรือหลวงช้างนะครับเข้าเขตน่านน้ำไทยนะครับก็มีเรือหลวงสุรินทร์นะครับไปเป็นเรือคุ้มกันตั้งแต่ น่านน้ำเขตกัมพูชาและก็เข้ามาในเขต ประเทศไทยตั้งแต่จังหวัดตราดเรื่อยมาจนถึงแถวแถว ชลบุรีนะครับแล้วก็มาที่ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าได้มีเรือ นะครับทั้งหมด7ลำเป็นการ คล้ายๆกับตั้งแถวรับนะครับเรือหลวงช้างเข้ามาเป็นรูปลักษณะตัววีนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า หมู่เรือของกองทัพเรือนั้น ทำการรับน้องใหม่ซึ่งเป็นเรือหลวงช้างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับปัจจุบันกองทัพเรือเนี่ยมีเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ไม่เพียงพอตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้นะครับเลยมีความจำเป็นที่จะต้องจัดหาเพิ่มนั่นก็คือเรือช้างเพื่อให้มีขีดความสามารถเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่กำหนดนะครับ เรือหลวงช้างนะครับคุณผู้ชมเป็นเรือที่ได้รับพระราชทานชื่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเรือหลวงช้างนั่นก็หมายถึงเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับเรือหลวงช้างเป็นเรือประเภทอเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ มีกำลังพลประจำเรือ196นายนะครับปัจจุบันมีนาวาเอกธีรสารคงมั่นเป็นผู้บังคับการเรือลักษณะของเรือนะครับมีความยาวตลอดลำเนี่ยประมาณ210เมตรกว้าง28เมตรนะครับกินน้ำลึก7เมตรระวางขับน้ำ 25,000 ตันนะครับทำความเร็วสูงสุดได้25 น็อตซึ่งเมื่อเช้าก็มีการทำความเร็วเข้ามา ในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ20กว่าน็อตดาดฟ้ายานพาหนะที่1นะครับสามารถบรรทุกรถสะเทินน้ำสะเทินบกได้8คันหรือยานเกราะล้อยาง11คันนะครับดาดฟ้า ยานพาหนะที่2นะครับสามารถบรรทุกรถสะเทินน้ำสะเทินบกได้8คันหรือยานเกราะล้อยาง9คันนะครับแล้วก็จะมีอู่ลอยนะฮะสามารถบรรทุกเรือระบายพลขนาดกลาง6ลำเรือระบายพลขนาดเล็ก9ลำหรือรถสะเทินน้ำสะเทินบก57ลำนะครับหรือว่ายานเบา อากาศนะครับจำนวน2ลำนอกจากนั้นยังสามารถบรรทุกกำลังรบยกพลขึ้นบกได้ถึง600นายนะครับเมื่อเข้าประจำการในกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธการกองเรือยุทธการแล้วนะครับเรือหลวงช้างก็จะมีภารกิจหลักในการปฏิบัติ ยุทธการสะเทินน้ำสะเทินบกการขนส่งและลำเลียงแล้วก็เป็นเรือบัญชาการโดยมีภารกิจในการสนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำอาทิการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยการอพยพประชาชนการสนับสนุนการป้องกันและก็ต่อต้านการก่อการร้าย ในทะเลหรือว่าท่าเรือเป็นต้นนะครับอันนี้เป็น ภารกิจหลักของเรือหลวงช้างที่จะเข้ามาประจำการที่กองทัพเรือ ในวันนี้ครับเป็นต้นไปฮะ ล่าสุดนะครับที่ผมยืนอยู่ที่ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับด้านหลังอย่างที่บอกไปก็จะเป็นเรือหลวงช้างนะครับตอนนี้รอพิธี อย่างเป็นทางการในเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับโดยมีทางผู้บัญชาการทหารเรือนะครับเป็นประธานในพิธีรับมอบนะครับแล้วก็กิจกรรมไฮไลท์สำคัญวันนี้นะฮะช่วงเย็นจะมีญาติของกำลังพล ซึ่งกำลังพลที่อยู่ที่เรือหลวงช้างเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจนะครับในการเรียนรู้แล้วก็อื่นๆที่ สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างน้อยๆประมาณ6เดือนนะครับแล้วก็เสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้ทางกำลังพลได้เจอกับญาตินะครับซึ่งจะเป็นภารกิจที่หลายคนรอคอยครับ